บริษัทนี่รถเยอะ เส้นทางมุ่งหน้าไปอำเภอนครชัยศรีนะครับเส้นนี้ คลองลัดงิ้วลายคลองเป็นคลองลัดงิ้วลาย คลองลัดงิ้วลาย ข้างหน้าจะเป็นทางเข้าวัดชัยวาส ที่เคยมีข่าวเรือชนเสาสะพานข้ามแม่น้ำท่าจีน แล้วตรงไปก็จะเป็น อำเภอนครชัยศรี โอ้ถนน ถนน โอ้โหดังเทียนออกหูแล้ว ซับงิ้วลายนี่เขาขายวัสดุก่อสร้างขายมาหลายปีแล้วนะ ซับงิ้วลายเนี่ยก็ขายมาหลายปีแล้ว เส้นทางนี้เมื่อก่อนนี่ยังเป็นอันนี้อยู่เลยสองเลนสวนกัน พอระยะหลังนี่เขาก็ก่อสร้างเสร็จมาหลายปีแล้วนะเกือบ จะยี่สิบปีแล้ว เส้นทางเนี้ยก็ดูโอเคนะ เดินทางสะดวกสบายจากพุทธมณฑลจากอำเภอพุทธมณฑลไปอำเภอนครชัยศรีสะดวกสบายขึ้นนะนะ แล้วก็ไปออกถนนเพชรเกษม เลี้ยวขวาก็เข้าไปยังอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมออกโน่นออกราชบุรีลงใต้ได้ฮะเส้นเนี้ย ถ้าเลี้ยวซ้ายก็คือเข้าเพชรเกษม ก็คือเข้ากรุงเทพอะฮะไปแถวกระทุ่มแบนฮะอ้อมน้อย ไปทางเพชรเกษมอะฮะ เลี้ยวซ้าย คือถ้าตรงไปก็ไปทะลุ แถวราชบุรีบางแพได้มันก็จะมีถนนตัดตรงไปนะคือต้องไปเข้าตรง แยก พระประโทนนะฮะ ไปทางราชบุรีได้ ออก ธนบุรีปากท่อ เนี่ยโค้งตรงนี้เป็นโค้งที่น่ากลัวเพราะว่ามันเป็นโค้งหักศอกใครมาเร็วๆนี่ทะลุโค้งเลยนะตรงนี้ คือถ้ามาเร็วๆเนี่ยทะลุโค้งเลย หลุดโค้งอ่ะถ้ามาเร็วๆ มาดูไฟการไฟฟ้ามาดูไฟจะทำอะไร สำรวจเส้นทางไฟ ตรงข้างหน้านี่จะเป็นบริษัทน้ำมันพืชนะ ตรงซ้ายนี่ก็เป็นบริษัท ยูโซโนอะไรใหญ่นะน้ำมันพืชเรือคุณน้อย ข้างหน้ามีเซเว่นเมื่อก่อนเส้นนี้เป็นเส้นเล็กๆพอถนนมันขยายโอ้ใหญ่ขึ้น เนี่ยฮะข้างหน้าเนี่ยฮะบริษัทน้ำมันพืชไทยจำกัดมหาชน ดังฮะบริษัทนี้เขาดังพอสมควรน้ำมันพืชเขา ใหญ่ เนี่ยก็จะมีสองฝั่งนะเขาซื้อสองฝั่งนี่อันหนึ่งเป็นมหาชนด้วย มีธนาคารธกสมีเซเว่นมีหอพักขึ้นที่หลังตรงนี้ เส้นนี้เมื่อก่อนผู้แรงงานก็ ปั่นจักรยานประจำมันก็จะมาข้ามสะพานแม่น้ำ ตรงท่าจีนนะครับข้ามสะพานตรงแม่น้ำท่าจีน ก็ออกไปทะลุ เส้น เพชรเกษมได้ ออกทะลุเส้นเพชรเกษมได้เส้น แต่ถ้าคนที่จะไปทางนครปฐมเขาจะไม่มาตรงนี้เพราะมันอ้อมก็ต้องเข้าผ่านเส้นสน เส้นสนไป สะพานนครชัยศรีสองห้าสี่หนึ่ง แถวเส้นนี้ร้านอาหารเยอะนะครับ เนี่ยถ้าตรงไปก็พุทธมณฑลสายแปดสายเจ็ดอะไรเงี้ยก็ตรงไป ผู้แรงงานก็จะเลี้ยว เลี้ยวไปเลย เนี่ย มันก็จะเป็นพวกบริษัทน้ำมันอยู่ด้วยแถวนี้เมื่อก่อนมหาชนเนี่ยก็ข้างในก็มีแล้วก็ไปซื้อฝั่งโน้นต่อด้วย นี่ฮะเส้นนี้แหละ นี่เป็นคลังโกดังของเขา คลังโกดัง โอ้ตรงนี้มีเซเว่นเลย ตรงข้างหน้าเนี่ยอลิสาบอกว่า อันนี้เรียนทับทิม ไอ้นี่จะเป็นบริษัทเบทาโกนะฮะเกี่ยวกับเอ้ยน้ำมันพืชหรือเปล่าวะเออน้ำมันพืชไม่ใช่เบทาโกของ ของน้ำมันพืช ของน้ำมันพืช เอ๊ะมันอยู่ที่ตรงไหนวะจะจอดไม่ได้ ดูรายงานจอดดูเส้นทางกันมันอยู่ที่ตรงไหนวะ ร้านอาหารอลิสา เรือน้ำอลิสา อ๋อนี่ไงสองกิโลเรือน้ำอลิสา เส้นนี้มันไปออกนู่นได้นะฮะสายเจ็ดได้ เป็นทาง เส้นด้านใน ข้างหน้านี้พี่นี่เคยเอาจานดาวเทียมไปติดก็ลืมชื่อแล้วพี่ก็ชื่ออะไรฝามือเนี่ยเนี่ยเนี่ยลดค่าไฟเนี่ยอะไรเนี่ยลืมไปแล้ว พี เอส ไอ เขา เคยไปติดให้ที่บ้านอยู่ บ้านนัชชา เดอะซีนอะไร บ้านนัชชาเดอะซีนเออแสดงว่า ตัวใหม่ บ้านนัชชาตัวใหม่แน่ ไม่เคยเห็น